เดี๋ยวป้าช่วยนะคะ
ไม่ต้องไปให้พ้นหน้าฉันเลยไป แต่ถ้าป้าอยากรับผิดชอบแล้วก็ ก็ลาออกไปเลย แก่ก็แก่ อยู่เป็นปิงเกาะบริษัทอยู่ได้ อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ จะอยู่ไปทำไม ป้านี่น่าจะชดใช้ แค่เงินเดือนป้านี่ยังไม่พอเลย เดือนหนึ่งมีตั้งสามสิบวัน มาลาอะไรกันวันเดียวเนี่ย แล้วดูสิ งานตั้งเยอะตั้งแยะ ฉันต้องมานั่งทำคนเดียว เฮ้ยหน้าไหมเนี่ย
คุณปาหนันคะน้ำได้แล้วค่ะ
วางไว้ตรงนั้นแหละ
ได้ค่ะ อุ๊ย
อะไรของป้าเนี่ย เอกสารสำคัญทั้งนั้นเลย
ขอโทษนะคะช่วงนี้ป้าไม่สบายมือก็ไม่ค่อยมีแรงขอโทษค่ะขอโทษ
ไร้ประโยชน์จริงๆเลย แก่ขนาดนี้แล้วยังจะมาทำงานอีก ลาออกไปเลยไป อยู่ไปก็เป็นภาระบริษัท
เดี๋ยวป้าช่วยนะคะ
ไม่ต้อง ไปให้พ้นหน้าฉันเลยไป งานยิ่งเยอะอยู่ มาเพิ่มงานให้ฉันอีก ทำไมบอสไม่ไล่ออกไปสักทีนะ แก่ก็แก่ อยู่เป็นปิงเกาะบริษัทอยู่ได้
ฮัลโหล เป็นไงบ้างลูก เรียนออนไลน์มีปัญหาอะไรไหม อ่าดีแล้วดีแล้ว ตั้งใจเรียนเท่านะลูกอืม เรียนเก่งๆ จะได้มีงานทำดีๆ ได้ไม่ลำบากนะลูก แม่ภูมิใจในตัวหนูนะลูก จ้าจ้า แม่ไม่กวนแล้วนะจ้า
เอ่อขอโทษนะครับ
มาติดต่อเรื่องอะไรเหรอคะ
คือผมจะมาสมัครงานนะครับ
อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวป้าพาไปพบคุณป้าหนันนะคะ
อืมว่าแต่ ป้าร้องไห้ทำไมเหรอครับ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่มีปัญหาอะไรหรอกจ้ะป้าคิดอะไรเพลินๆไปนิดหน่อยเชิญเลยค่ะเชิญ
สวัสดีค่ะ พัสดุใช่ไหมคะ อ๋อ ได้ค่ะ วางไว้ตรงนั้นได้เลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณปาหนัน
สวัสดีจ้ะ คนที่มาสมัครงานใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
อืม ป้า แล้วนี่ป้าจะยืนบื้ออยู่ทำไม เสร็จแล้วก็ไปทำงานของตัวเองสิ
ค่ะขอโทษค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะคุณปานัน
มีพัสดุอยู่ด้านล่างน่ะ เอาขึ้นมาให้ฉันด้วยนะ แล้วก็อย่าซุ่มซ่ามทำตกล่ะ ของสำคัญด้วยข้างในอ่ะ
ค่ะค่ะ
นี่ รู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นหัวหน้าแผนกนี้
เออครับ
ดี ค่อยคุยกันง่ายๆหน่อย ฉันจะทดลองงานเธอสามวัน ถ้าผ่านก็บรรจุได้เลย แต่งานที่นี่ทำเยอะแล้วก็กดดัน อยู่ได้ก็อยู่ ถ้าอยู่ไม่ได้ก็ออกไป เข้าใจไหม
เออครับ
ถ้าทำนั้นเสร็จแล้วก็ทำอันนี้ต่อด้วย
ครับ
เสียงอะไรน่ะ พัสดุบอส
โอ้ยเจ็บไปหมด โอ้ย
นี่ป้าทำอะไรของป้าเนี่ย ของแตกหมดแน่เลย
เป็นไรครับป้า
ขอโทษนะคุณปานันของมันหนักค่ะป้าไม่ได้ตั้งใจ
นี่ป้า ขอโทษแล้วของมันกลับมาเหมือนเดิมไหม เฟอร์นิเจอร์ราคาเป็นหมื่นๆใครจะชดใช้
เดี๋ยวป้าชดใช้ให้เองค่ะ
ป้านี่น่าจะชดใช้ แค่เงินเดือนป้านี่ยังไม่พอเลย แต่ถ้าป้าอยากรับผิดชอบแล้วก็ ก็ลาออกไปเลย แต่ถ้าป้าไม่ลาออก ฉันนี่แหละจะเป็นคนไล่ป้าออกเอง
คุณป้าหนันอย่าไล่ป้าออกเลยนะคะป้าขอร้องค่ะ ถ้าไล่ป้าออกป้าจะเอาเงินที่ไหนมาส่งค่าเทอมให้ลูกล่ะคะป้าขอร้องแล้วคุณป้าหนัน
อย่ามาแตะตัวฉัน
ป้าครับ
อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ จะอยู่ไปทำไม
คุณนั่นแหละครับที่จะต้องลาออก
เธอหมายความว่ายังไง
เยี่ยมหน่อยครับป้า ผมเป็นน้องชายของคุณจิรายุ มาทดลองงานที่นี่ แต่ไม่คิดเลยนะว่าบริษัทจะมีพนักงานที่มีพฤติกรรมแบบนี้
เธอเพ้อเจ้ออะไรของเธอเนี่ย นี่เธอดูละครสั้นมากไปหรือเปล่าเนี่ย
ฮึ งั้นเธอคอยดูแล้วกัน ฮัลโหลครับพี่มิว มีปัญหาแน่นอนครับ ได้ครับ เดี๋ยวพี่มิวลองคุยกับหัวหน้าแผนกหน่อยนะครับ
ฮัลโหลค่ะ ปาหนันพูดค่ะ ฮะ น้องชายคุณจิรายุ
ฮัลโหลพี่มิว ได้ครับ ให้ผมจัดการเองเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวคืนนี้ผมกลับไปรายงานอีกทีนะครับ เป็นไงล่ะ ทีนี้เชื่อหรือยัง
ขอโทษค่ะ ฉันไม่คิดว่าคุณจะเป็นน้องชายของคุณจิรายุ
ทำไม พอรู้ว่าผมเป็นใครก็อ่อนน้อมเลยนะ จำไว้นะคุณปาหนัน ทุกตำแหน่งในองค์กรก็มีความสำคัญเท่าๆกันทั้งนั้นแหละ ไม่มีใครต่ำหรือเหนือกว่าใคร เราควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน มีน้ำใจช่วยเหลือกัน ไม่ใช่ใช้ตำแหน่งมารังแกกันแบบนี้
ขอโทษค่ะ
คุณไม่ต้องมาขอโทษผม คนที่คุณควรจะขอโทษ ก็คือป้าคนนี้
ขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ผมจะบอกให้พี่มิ้วหักเงินเดือนคุณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามเดือน ถือซะว่าเป็นบทเรียนในครั้งนี้แล้วกัน
ค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน